ได้ฟังข่าว ไอ้พวกปัญญาอ่อน ไปทวงคืนสนามหลวง แล้วสนามหลวงมันเป็นของใครหรอ แผ่นดินนี้มันเป็นของพระเจ้าอยู่หัว มันเป็นของพระเจ้าแผ่นดิน ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเจ้าของแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าของแผ่นดิน เวียงวังต่างๆก็ท่านสร้างไว้แต่มันเป็นสมบัติของแผ่นดินนะ เวียงวังที่มีอยู่สมบัติของที่มีอยู่นั่นนะมันเป็นของแผ่นดิน แล้วไอ้สนามหลวงใครไปทวงได้พระเจ้าอยู่หัวท่าน กันไว้สำหรับเป็นทุ่งพระเมรุรู้ไหมอ่ะ ไอ้สนามหลวงคือทุ่งพระเมรุเอาไว้เผาศพ ของ พระราชามหากษัตริย์ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน นะแล้วไปทวงคืนจากใคร ก็เป็นของท่านมันไปทวงคืนอะไร มึงอยากจะไปนอนก็ไปนอนอยากไปทำอะไรก็ไปทำกัน จะไปยุ่งวุ่นวายเลยกับท่าน มันวุ่นวายจริงๆไอ้พวกนี้ คนเป็นคนตายมันไม่รู้เรื่องไม่รู้ที่ต่ำไม่รู้ที่สูงไม่รู้ทุกข์ไม่รู้โศกไม่รู้อะไรอะไรว่าไปเรื่อยพูดไปเรื่อยไอ้พวกนี้พวก อะไรก็เรียกพวกเอ เดรัจฉานภูมิเนี่ย มันไม่มีความเข้าใจไม่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควร มีปากเจาะ ผีเจาะปากมาพูดก็ว่ากันไปเรื่อย สนามหลวงที่ทุ่งพระเมรุ ที่พระเจ้าอยู่หัวกันไว้สำหรับทำ ไว้เผาเอาไว้ถวายพระเพลิงบรมศพ และพระองค์ก็กั้นออกไปเวลามีพระราชพิธีเกี่ยวข้องกับบ้านเมือง แรกนาขวัญพิธีต่างๆเนี่ยประชาชนไปยึดของท่าน รู้ไหมนักการเมืองประชาชนเนี่ยไปยึดของท่าน ไปยึดของพระเจ้าอยู่หัวท่านเอามาทำสนามเพื่อปราศัยให้ป้าหาเสียงเนี่ย ลืมบุญคุณพระเจ้าอยู่หัวเลย ไปใช้สถานที่ก็แล้วมาบอกมาตู่ว่าเป็นของ เอาของประชาชนนะรู้ไหมอ่ะทุ่งพระเมรุเผาผี แล้วจะไปเอามา ไปทวงของท่านท่านกันไว้แล้วเองก็เอาไปใช้แล้วก็เอามาใช้ไปทวงของประชาชนมันไม่ใช่ เขากันไว้สำหรับทุ่งพระเมรุเอาไว้เผาถวายบรมศพ เขาบอกไว้ชัดเจนแล้วประชาชนไม่ขอใช้แล้วจะมายึดครองกันเหรอ เหมือนไอ้พวกนี้มาอยู่พ่อแม่มาอยู่ในประเทศไทยเป็นต่างด้าวพออยู่อยู่มาจะไล่เจ้าของบ้านจะไล่ลูกหลานของเจ้าของบ้านซะแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นยังไงของมันนี่อย่าคิดทำลายเลยชาติศาสนามหากษัตริย์ณแผ่นดินนี้ไม่มีผลหรอก ใครทำอย่างไรแล้วบรรลัยหมดเลย เพราะบ้านเมืองนี่มันไม่คือมันมีแปรมันมีกฎหมาย ไม่ใช่จะคิดทำอะไรมันทำได้หมดมันทำได้เลยก่อความรำคาญทำความวุ่นวายเกิดในประเทศชาติได้เลย